สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเกษตรเซาะกราวอาจารย์ป้อมนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูวิธีการฟัก ลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ แบบรอด 100% นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เรามาดูในวิธีการฟักในรูปแบบสไตล์ผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ขึ้นอยู่กับรูปแบบของใครให้เราใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเราไปดูด้วยกันครับ สวัสดีครับ นี่ครับเป็นการวางไข่ ตรงนี้ผมเอามาไม่มีที่วางนะครับ วางตากแดดตากลมเอาไว้นะครับ เพื่อฟักเอาไว้ วางไว้เฉยๆนี่แหละครับ ไม่ได้ทำอะไร ก็ให้ออก จนสีเทานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ห่อผ้านะครับ อันนี้จะห่อผ้า ห่อเช็ดชูบเอาไว้นะครับ ก็กระปุกนี้ปกติเต็มนะครับ แต่เขาฟักไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่เป็นการวิธีการฟัก ผมจะเอาไว้อย่างเงี้ยจนเปิดเกิดสีเทาๆอย่างนี้นะครับ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวไว้ประมาณอีกสัก นิดหนึ่งนะครับ ให้มันเริ่มแตกตัวก่อน แล้วก็จะย้ายไปนะครับ เรามาดูบ่อนะครับ บ่อที่เตรียมนะครับ บ่อที่นี่จะมี สองรูปแบบนะครับ สองรูปแบบตามระยะของอายุนะครับ นี่ก็เป็นแบบกระมังนะครับ ตรงนี้เป็นกระมังแต่ผมจะพาเราไปดูตั้งแต่ ขั้นต้นนะครับ ขั้นต้น อันนี้จะเป็นอายุ 5 วัน อันนี้ไข่ นะครับ ซึ่งเป็นที่ ไข่มันตกน้ำนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เอาห่ออะไรไว้ ก็มาวางไว้อย่างนี้เลย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ข้างในนี้นะครับจะเป็นบ่อฟักได้ประมาณ 5 วันนะครับ ได้ประมาณไม่เกิน 5 วันนี้ นะครับ ผมจะใช้ออกซิเจนเลี้ยงด้วยนะครับ หลายคนไม่ใส่ไม่เป็นไรครับ หลายคนไม่ใส่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ผมฟักเสร็จวิธีการฟักผมนะครับ เมื่อฟักใส่จานนะครับ ผมจะฟักใส่จานเสร็จ แตกจากกันนี้แล้วก็มาฟักใส่จาน เมื่อทำความสะอาด หรือไม่ให้มีเศษเปลือกไข่นะครับ ก็จะนำมาเทนะครับ มาเทใส่บนตะข่ายนี้นะครับ มาเทใส่บนตะข่ายแยงเขียวนี้ นะครับ แล้วก็ให้เขาไต่ แล้วก็เอาจอกกุหลาบแหนมาใส่บางๆนะครับ เพื่อให้เขาเกาะเขายึด นะครับนี่เป็นอายุประมาณ5วัน ไม่เกิน5วันนะครับ ในระยะที่1นะครับ ผมจะไม่ย้ายนะครับจะไว้อย่างนี้อยู่นะครับ นี่ส่วนระยะที่2นะครับ ระยะที่2ของผมก็จะเป็น อันนี้ประมาณ10วันได้นะครับ จะมี5วันถึง10วันได้นะครับก็จะ ใส่ ตะข่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเริ่มให้หัวอาหารนะครับให้เขากินนะครับ ถ้าเราสังเกตจริงๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะข้างใต้จะมีลูกเขาอยู่ พอดีกล้องมันไม่โฟกัสเนื่องจากน้ำมันไม่อยู่ระดับนะครับ ไม่เป็นไร นี่คือวิธี อีกวิธีระยะที่2ในการบ่อประมาณ10วัน นะครับก็จะ คล้ายๆกันนะครับเป็นบ่อเดียวกันใส่ออกซิเจนแต่รอบนี้ผมเอาผักบุ้งมาให้เขาเกาะมาอะไรด้วยนะครับแต่ตอนนี้เขายังไม่เกาะนะครับ นี่คือช่วงแรกนะครับ10วันแรก ถ้าเรา พ้น5วันหรือ7วันตรงนี้ได้นะครับบ่อตรงนี้รอดแน่ครับ แต่ส่วนใหญ่ในบ่อนี้ของผมมักจะรอดครับ นะครับตรงนี้จะรอดนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูระยะ3อาทิตย์ 3อาทิตย์ของผมนะครับ3อาทิตย์ของผมก็จะ เห็นนะครับ นะฮะ ให้เขากินเขาเกาะ กับรากผักบุ้งกับอะไรอย่างนี้นะฮะ เรามาดูนะฮะ ไหนเนาะ นี่ครับ แดดมันเยอะมองไม่เห็นภาพกล้องนะครับ ถ่ายยากนิดนึงนะครับ ก็ใส่ออกซิเจนทุกบ่อนะครับ ส่วนบ่อนี้เป็นบ่อที่ผมแช่น้ำเอาไว้นะครับ บ่อตัวนี้แช่น้ำเอาไว้นะครับ แช่ไปเรื่อยๆนะครับไปจนกว่าที่ จะหอยพวกนั้นจะฟักนะครับแล้วเอามาใส่แล้วก็ออกซิเจนลงนะครับ น้ำผมใส่ไม่เยอะหรอกครับน้ำใส่น้อยๆนะครับ เนี่ยครับการฟักไข่ของผมในรูปแบบสไตล์ของ เกษตรเซาะกราวอาจารย์ป้อมนะครับ ก็ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับให้เรานำไปประยุกต์ใช้นะครับ เพราะว่า แต่ละพื้นที่ให้เราศึกษาสภาพอากาศด้วยนะครับว่า สภาพอากาศแต่ละที่ฟักแบบไหนนะครับ ฟักอย่างไรนะครับ พื้นที่ผมก็จะส่วนใหญ่ถ้าวางอย่างเงี้ย วางแบบเนี้ย จะไม่ค่อยฟักนะครับจะไม่ค่อยฟัก อัตราการฟักน้อยไข่มักจะฝ่อนะครับเหมือนตัวเนี้ย แต่ตัวนี้มันเคยตกน้ำมานะครับ เคยตกน้ำมานะครับ ก็ ไม่รู้เปอร์เซ็นต์จะรอดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไว้อย่างนี้แหละครับเผื่อเขาฟักให้เรา นะครับ ดังนั้นนะครับนี่ครับรูปแบบของการทำการฟัก รอดแน่ครับถ้าเราปฏิบัติตามนี้นะครับ ให้เราไปศึกษาสภาพอากาศ นี่คืออายุ3 เดือนของเขา3 สัปดาห์นะครับ เนี่ยดูตัวนะครับมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ นะครับ เนี่ยฮะ ใน1กระมัง ใน1บ่อผมไม่ให้เกิน5รังนะครับ ผมจะใส่ไม่ให้เกิน5รังเพราะว่าอะไรถ้าเกิน5รังไปแล้วผมจะ ถือว่าหอยมันแน่นเกินไปนะครับ มันจะ ไม่มีพื้นที่คลานพื้นที่เดินแล้วมันก็จะเบียดกันนะครับแย่งกันกินกินกันโตไม่ทันนะครับ ดังนั้นก็ ให้เราไปพิจารณานะครับผมใส่ไม่เกิน5รัง อันนี้อีกประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับผมจะนำไปใส่กระชังใหญ่แล้วนะครับอีก2 สัปดาห์นะครับจะนำไปใส่กระชังใหญ่ ให้เขาไปอยู่พื้นที่ใหญ่ ไปอยู่กับชุดของเขานะครับ เขาเรียกว่าไปอยู่บ่อขุนนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะเอากระมังทำอย่างอื่นต่อนะครับยังไงก็ ไว้ให้เป็นวิทยาทานในความรู้ของคนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับอย่างไรก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับมีอะไรสอบถามกันได้นะครับที่เพจอาจารย์ป้อม คอคนกระสังนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ